สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่วัดต้นสนนะครับอยู่ที่หลังวัดต้นสนนะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวพาตรวจสอบน้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้น้ำระดับน้ำขึ้นเยอะเลยนะไหลเชี่ยวมากเลยครับ เนี่ยชมนะครับผมเนี่ยครับบรรยากาศ หลังวัดต้นสนนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแล้วครับผม เนี่ยครับ น้ำขึ้นเยอะอยู่นะเพื่อนเนี่ยครับ เนี่ย วัดนี้จะต่ำกว่าแม่น้ำประมาณเมตรหนึ่งเลยนะ ระดับน้ำนี้วัดก็จะเอาพวก กระสอบ ทรายนะครับผมแล้วก็พยาง มาบังนะครับแล้วก็ทับทับไว้นะครับกันน้ำล้นนะน้ำก็จะขึ้นประมาณ เนี่ยครับขึ้นอีกประมาณเป็นเมตรนะนี่ยังไม่เยอะนะน้ำยัง ยังมาให้อาหารปลาได้นะครับผม นี่ครับผม ให้อาหารปลามีขนมให้ มีน้ำดื่ม ทำบุญได้ครับผม เดี๋ยวมาตรวจสอบกัน น้ำไหลเชี่ยวดี อืม ปลาก็มาให้โอ้ปลามันก็ แบบนี้เลยครับ อืม อาจครับผม ระดับน้ำก็เชี่ยวนะครับผมนะ วัดก็เริ่มกระสอบทรายมากั้นแล้วนะครับผ้ายางผ้าอะไรติก กั้น น้ำก็จะขึ้นอีกประมาณเป็นเมตรนะครับ เนี่ยจากกำแพงนะ ขึ้นอีกเป็นเมตรนะ นี่จ้ะ อย่าไปดูท้ายทางนี้ครับผม ก็จะมีเรือหาปลาอยู่นะเพื่อนนุ่นชาวบ้านก็มีนะ เรือชาวบ้านก็มี อืม นี่ครับผมก็ ก็มารายงานสถานการณ์น้ำเนาะ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกแปดนะครับผม ที่หลังวัดหน้าหลังวัดต้นสนนะครับผมอ่างทอง นี่น้ำก็ เนี่ย น่าจะขึ้นอีกนะครับ อีกเป็นเมตรนะครับผมจากพื้นเนี้ย เกือบล้นนะครับผม เนี่ยระดับน้ำเคยขึ้นประมาณเนี้ยครับ เนี่ยนะ รอยคราบน้ำครับผม เนี่ย ก็ขึ้นอีกเป็นเมตรนะครับผมเนี่ย